ทุกคนครับวินาทีนี้ไม่ได้มีแค่สงครามที่ใช้อาวุธอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ยังมีสงครามเหล็กด้วยฟังไม่ผิดหรอกครับสงครามเหล็กระหว่าง3ชาติก็คือสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็จีนซึ่งเรียกว่าเดือดไม่แพ้กันเลยเรื่องของเรื่องก็คือว่ายักษ์ใหญ่อย่าง Nippon Steel Corporation ซึ่งเป็นผู้นำอุตสาหกรรมเหล็กของญี่ปุ่นตกลงควักเงินสดล้วนๆมูลค่ามากกว่า 5 แสนล้านบาทซื้อธุรกิจ United States Steel Corporation เจ้าเก่าที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของวงการเหล็กสหรัฐมากว่า 122 ปีจนว่ากันว่าหากควบรวมกันสำเร็จนี่จะเป็นผู้ผลิตเหล็กที่มีมูลค่าสูงที่สุด 1 ใน 3 ของโลกหรือว่า Top 3 เลยทีเดียว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าสมาชิกสหภาพแรงงานเหล็กหรือ United Steelworks มากกว่าหมื่นคนประกาศต่อต้านทันทีและร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิเสธแผนนี้ด้วย ข่าวล่ามาแรงก็คือว่าจากเรื่องของธุรกิจก็กลายเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศแล้วนะครับเมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนพูดให้คำมั่นต่อสมาชิกสหภาพแรงงานในนครพิตสเบิร์กว่าเหล็กสหรัฐเป็นแบรนด์อเมริกันมามากกว่า100 ปีก็ควรเป็นของอเมริกันทั้งหมดรัฐบาลสหรัฐจะไม่ยอมให้บริษัทญี่ปุ่นซื้อกิจการเหล็กสหรัฐ ไม่พอเท่านั้นนะครับยังจะเพิ่มมาตรการภาษีถึง3เท่ากีดกันเหล็กและอลูมิเนียมจากจีนที่นำเข้ามามหาศาลจนแข่งกับราคาตลาดท้องถิ่นด้วยก็คือเรียกเสียงเฮในหมู่แรงงานสหรัฐได้ไม่น้อยเลยทีเดียวแน่นอนว่านโยบายด้านเศรษฐกิจนี้ไบเดนต้องการเกทับคู่ชิงเก้าอี้ทำเนียบขาวอย่างโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งใช้วาทกรรมแข็งกร้าวต่อจีนและดันกำแพงภาษีสูงลิ่วมาตลอดแต่สิ่งที่ไบเดนต้องระวังหลังจากนี้คือหากเพิ่มภาษีอีกต้นทุนการผลิตก็จะสูงขึ้นท้ายที่สุดเงินเฟ้อในรัฐบาลนี้ก็อาจเป็นผลดีกับคู่แข่งได้จึงต้องติดตามว่าประธานาธิบดีสหรัฐจะเลือกสมดุลระหว่างนโยบายการค้าระหว่างประเทศกับความนิยมในหมู่ผู้ใช้แรงงานอย่างไรโดยที่มีเหล็กเป็นเดิมพันครับ